เปิดเคล็ดลับวางแผนการเงินง่ายๆในแบบฉบับคน Gen Z หรือ Generation Z ที่คน Gen นี้กำลังเข้าสู่โลกการทำงานมากยิ่งขึ้น
เรารู้โลกรู้
สวัสดีครับ ผมบิ๊กกิติทัศน์ครับ วันนี้มาพบกับรายการเรารู้โลกรู้ ep ที่ ยี่สิบ กันแล้วนะครับ เป็นข้อมูลที่น่าสนใจในกลุ่มคนยุคใหม่ที่เกิดตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ถึง สองศูนย์หนึ่งหนึ่ง หรืออายุระหว่าง สิบสองถึงยี่สิบหก ปี เพราะคน Gen Z เติบโตมากับสิ่งอำนวยความสะดวกหลายอย่าง จึงมีความสามารถในการใช้เทคโนโลยีต่างๆ และเรียนรู้ได้ไว ในปัจจุบันถือว่าเป็นกลุ่มคนวัยทำงานที่อายุน้อยที่สุด จึงมีความสำคัญที่ต้องคิดเรื่องวางแผนการเงิน เพื่ออิสรภาพทางการเงินในอนาคต วันนี้ผมเลยนำ ห้า เทคนิคมาแจกสำหรับคน Gen Z กันครับ ข้อที่หนึ่ง ทำบัญชีรายรับรายจ่าย การทำบัญชีรายรับรายจ่าย เป็นจุดเริ่มต้นการวางแผนการเงินที่ดีที่สุด ในปัจจุบันมีแอปพลิเคชันที่ช่วยอำนวยความสะดวกการทำบัญชีของคุณได้ง่ายยิ่งขึ้น เทคนิคที่สอง ออมเงิน สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือน แบ่งเงินจากรายได้ประมาณ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มาเก็บออมไว้ทันที เพราะเงินออมเหล่านั้นเป็นเงินออมฉุกเฉินเพื่อใช้ในกรณีต่างๆ เช่น อุบัติเหตุหรือโรคภัยไข้เจ็บ เทคนิคที่สาม เก็บเงินเพื่อออกไปท่องเที่ยวเพื่อเก็บเกี่ยวประสบการณ์ การสร้างแรงบันดาลใจและมีความสุขในการใช้ชีวิตจะช่วยเพิ่มเป้าหมายชีวิตการทำงาน ซึ่งเป้าหมายนั้นไม่จำเป็นต้องเป็นการท่องเที่ยวอย่างเดียว อาจเป็นสิ่งของที่เราอยากได้หรืออะไรก็ตาม เทคนิคที่สี่ เก็บเงินเพื่อลงทุนใน Forex คริปโต หุ้น อสังหา หรืออื่นๆ เริ่มจากการหาความรู้เกี่ยวกับทางเลือกการลงทุนต่างๆ ภายใต้ระดับความเสี่ยงที่ยอมรับได้ เพื่อให้เงินทำงานในตัวของมันเอง เทคนิคที่ห้า หาเงินให้เก่งเพิ่มรายได้ให้กับตนเอง การเพิ่มรายได้อาจจะมาจากความชำนาญในสายวิชาชีพ หรือรายได้จากงานอดิเรก เมื่อเกิดรายได้ก็สามารถนำมาหมุนเป็นเงิน ค่าใช้จ่ายหรือจะเก็บเป็นเงินออมเพื่อไปลงทุนต่อยอดได้ และสุดท้ายนะครับ คลิปนี้เป็นเพียงเนื้อหาความรู้เท่านั้น การลงทุนมีความเสี่ยง โปรดศึกษาก่อนทำการลงทุนเสมอครับ ก่อนจากการคลิปนี้จำไว้นะครับว่าถ้าหากเรารู้โลกก็ต้องรู้ สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ